เฉพาะค่าไฟ
เดือนหนึ่ง
ประมาณแค่ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือน มันมีกี่จุดอ่ะหมายถึงรวมทุกจุดแล้วใช่ไหมเรามีหลายจุดใช่ไหมล่ะเราคิดถึง300,000 กว่า
ใช่ ใช่ใช่ 13 สถานีค่ะ
เวลาตั้งใจทางเพราะว่า แต่ถ้าจะตั้งโซลาร์เซลล์ก็
ก็คือพอปั๊มมันเป็นแบบกำลังที่ค่อนข้างตัวใหญ่นะคะก็จะกินไฟเป็นคนน้ำอีกแล้วทีนี้คือถ้าเราจะเน้นเรื่องการประหยัดไฟฟ้าในช่วงระยะเวลาที่ไม่ได้พูดถึงเรื่องโซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำโซ่ไว้คือ พอน้ำมันถึงลูกลอยเนี่ย
ไฟฟ้าที่จ้างโรงงาน แต่ว่าพอดีก็คือว่าเขาออกแบบแล้วเขา มีส่วนไฟฟ้า
ไม่บอกว่าเออตอนนี้เท่าไหร่แน่ ตอนนี้กำลัง
จริงๆเราสามารถเอาปล่อยออกไปได้
เขาก็ดูดไปใช้พี่ เขาก็ดูดไปใช้กัน
คือที่เขาดูแบบเก่านะครับท่านนายก ไอตัวจุดออกเนี่ยสังเกตว่าบ่อห้าที่อยู่ด้านหลังตามหลักแบบเก่าเขาจะลงคลองทูบครับ ลงคลองทูบแต่ทีนี้ด้วยการพอตอนก่อสร้างเนี่ยผมว่ามันมีกระแสทางประชาชนในพื้นที่เขาอยากใช้ประโยชน์จากน้ำก็เลยการมีการปรับเปลี่ยนทำเป็นคลองรอบที่คลองเป็นคลองรอบนึงรอบหมดเลยนะครับ
ได้ไปอีก2 ปี อีกอันหนึ่งก็นั่นไงอะไรฮะออกแบบเมืองสร้างสรรค์นั่นไง คือประเด็นเมื่อไหร่แหละมันจะเหลือข้ามเอาน้ำลงแม่น้ำน่านแบบเนี้ยจะเหลือ จริงน่าจะเอาเป็นสอง
สารแขนลอย มันจะมีตัววัดดวงที่ว่าพวกวัด
เขาบอกว่าเคยไปอบรมโตลงตรงที่สองรอบแล้ว
ที่จัด
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือ
การระบบมันดัน เพราะมันมีเทคโนโลยีใหม่
ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นเยอะๆหนูก็ต้องรอให้มันพัดเข้า
แล้วมึงอยากขับรถกันนะพี่หนึ่งบอกกูจะให้ขับมาอยู่นี่กันกูจะขับรถ จิ้มหายเลยว่าไง
สุดยอด
เขาเรียก
ตอนที่น้ำท่วมเราก็
test ครับมันละเอียดมาก
TNPT Oil and Gas เดี๋ยวนักวิทย์กำลังมาเพิ่งมาเพิ่งจ้างเลยนะคะก็เลยเดี๋ยวให้น้องเขาเซ็ตแลบนิดนึงใช้เวลาช่างละเอียด หลักหมื่นค่ะก็จะแบบ4 จุดคือละเอียดจัด
ขนาดลงนี้
เวลาเราวัดค่ามาลงกันก็จะได้
อจนเขาดำเนินการแล้วเสร็จแล้วครับก็มามีการตรวจ เอาที่แล้วเรามา ก็คือว่าเขาตัดยอดค่าไฟเนี่ยน่าจะ แล้วเสร็จก็คือเดือนที่แล้วมอบที่เขามีเงื่อนไขก็คือการส่งมอบระบบ นี่แต่ว่าจริงๆมันเป็นตัวระบบมันเป็นระบบของอจนเขา รับมอบมาเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็เพียงแต่รับมอบระบบ ไม่ได้รับมอบทรัพย์สินทั้งหมดเนาะ
ค่ะ
แต่ว่า
ขออนุญาตค่ะคือในส่วนร่วมในการตรวจรับนะคะที่บริษัทเขาส่งมอบงานมานะคะซึ่งวันนั้นเราก็ไปตรวจรับไปร่วมกันไปลงไปดูในพื้นที่กันมาแล้วนะคะที่เรารายงานความก้าวหน้าไปรอบล่าสุดนะคะที่เทศบาลนะคะอันนั้นก็คือจริงๆก็คือน่าจะถือว่าเป็นการสิ้นสุดของการส่งมอบงานละ ต่อแล้วกระบวนการต่อไปก็คือในส่วนของอจนก็คือเดินระบบบริหารจัดการเดินระบบต่อเนื่องนะคะตั้งแต่เดือน ตุลานะคะก็คือ ค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าสาธารณูปโภคคือค่าไฟฟ้ากับค่าน้ำประปาค่ะ ของเดือนตุลาก็จะต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่เทศบาลจะต้องเป็นคนชำระ นะคะก่อนหน้านี้บริษัทก็ชำระให้ตาม ความรับผิดชอบของเขานะคะค่ะ
ทรัพย์สินนี้เป็นของรัฐใช่ไหม
ที่ทางบริษัทเนี่ยก็จะมีส่งมอบ
ส่งมอบทรัพย์สิน
ทรัพย์สินเดิมที่เป็น บ่อ
ของที่เนี่ยค่ะของพิษณุโลก คือเทศบาลจะต้องเป็นคนซ่อม ถูกต้องค่ะ ก็คือ ของผู้เราก็จะรับประกันให้เรา2 ปี ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
มันต้องแยกอย่างนี้ด้วยเพราะว่าบางทีถ้าที่ดูบางทีมันกระทั่งไอ้จุดไอ้ตัว บางส่วนมันอยู่ใน
อยู่แล้วนะคะ มันจะเป็นพวกท่อ เป็นท่อหรือว่าอาจจะเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวกับ เป็นแอร์เก่า เป็น check valve อะไรอย่างเงี้ย ทำข้อตกลงร่วมนะคะในการบริหารจัดการเนี่ยตั้งแต่ปี 2562 นะคะ 15 ปีก็คือจะไปหมดสัญญาที่ปี 2577 นะคะ ในระหว่างที่ทำข้อตกลงร่วมกันนะคะ ก็คือเราก็องค์การจัดการน้ำเสียก็เข้ามาดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมตัวระบบบำบัดนะคะ ซึ่งก็จะ ใช้งบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมเนี่ย ประมาณ 250 ล้านนะคะ 249 ล้าน จุด65 ล้านนะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
หก นับตั้งแต่ปี
6 ปี 64 ค่ะ ก็คือเซ็นข้อตกลงร่วมตั้งแต่ปี 62 นะคะ
นะคะ